แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอแบ่งสองฝั่งโอเคใช่ค่ะแบ่ง Shadow Eagle ฝั่งนี้ค่ะ PR ฝากจัดตำแหน่งนิดนึงพี่กิ๊ก พี่ฝากตำแหน่งนิดนึง
เดี๋ยวจะโยนไปมิวนะ
กัปตันอั๋นอั่งเปา
ได้เดี๋ยว
ฟอสมาร์ค
โอเค ไม่ตอนนี้ยืนสัมภาษณ์เอานี้มาเป็นคู่หลักก่อนก็ได้พี่มาร์คมา พี่มาร์คกับพี่ฟอสอยู่คู่กัน
มา
อ๋อไม่ได้สิต้องคู่กับคนนี้สิใช่มาร์คฟอสมานี่โอเค
ไม่ติด ซีมาซี
พี่ซีอยู่ข้าง
กัปตันกัปตันกัปตัน
ได้ไหม
ได้ไหม
เข้ามาเลยไหมไม่เข้ามาเลย
ซ้อนไหลถ้าตอนนี้ซ้อนไหลกันก็ได้
เข้ามาเลยได้ยืนได้ เอ้ยเราข้ามทีมละ
เอาสิเราสิ
ได้
น้องอยากอยู่ทีมพี่เหรอคะ
เราข้ามเกิน
เข้าใจว่าหัวหน้าทีมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ล้นไหมล้นไหม
ล้นอยู่
ฝั่งไหนตกกรอบ ฝั่งไหนตก
หรือเราย้ายไปกลางสนามแล้วยิงเข้าไปไกลๆได้ปะ
ต้องใช้เลนเท่าไหร่เนี่ย
แล้วเราใช้แค่เสียงอะ
โอเค แต่พอได้อยู่ใช่ไหมล่ะโอเคอะได้อยู่โอเคได้ค่ะ เดี๋ยว center หลักฝั่ง Shadow Eagle จะเป็นพี่มาร์คแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นพี่ซิงนะคะ
น้องน้องซ้อนๆกันไหม
เอแคลร์
เนี่ยข้างหน้า
ปานโอเคเดี๋ยวเอแคลร์จะตก
บังไหม
ตรงนี้มันจะตก เชลซีติดอยู่ในกล้องไหมอยู่ไหม
เฮ้ยตก
พูดอะไรออกมา คิดไปเอง
เดี๋ยวฟังเสียงจากด้านนี้นะ พี่โรสกับพี่ตีนะ
ได้ รู้เลยว่าทีมไหนชนะวันนี้ สิงแน่นอนทีม
แน่นอนครับ ใช้งานผู้หญิงเป็นงานหลักอยู่แล้วครับ
พร้อมนะ พูดถึงการซ้อมวันนี้ก่อน เป็นยังไงบ้างกับกีฬาอันนี้
ความพร้อมเหรอครับ คุณจะพูดก่อนหรือให้ผม ถ้าผมพูดก่อนมันจะกดไปไง
ไม่คุณไม่ต้องตื่นเต้นก็ได้ คุณแค่ดูจำนวนลูกทีมคุณ อันนี้แค่วันซ้อมเอง
เริ่มจากกีฬาก่อนว่าเรามาได้
เอากีฬา
กีฬาอะไรแล้วอยากให้แนะนำ
4x100หรือกีฬา กีฬา4x100ครับ
แต่ละทีมแนะนำตัวก่อนดีกว่า
ชาโดพี่มาร์คแนะนำ
ครับ สวัสดีครับ มาร์คภาคินนะครับ จากทีม Shadow Eagle ครับ
นี่
เฮ้ยเท่ว่ะ
น้องผู้หญิงแถวหน้าของจ้า
สวัสดีค่ะ ไมเม่ค่ะ
ตบมือตบมือหน่อย สีดำตบดัง
ๆ
ทีมเขาไง
สวัสดีค่ะ พีมค่ะ สวัสดีค่ะ บอนนี่ค่ะ
เติมลูกเติม
สวัสดีค่ะ เอมี่ค่ะ
ๆ เยี่ยมเยี่ยม
ทุกคนคนเสียงนี้นะ
ต้องดังดังขึ้นเรื่อยๆนะ
ทุกคนคนเสียงนี้นะ
พี่พลอยลูกคาดหวังคาดหวังนะ
คาดหวังลูกตะโกนเลย
สวัสดีค่ะ พี่พลอยค่ะ สวัสดีค่ะ มิวค่ะ
เหมือนประกวดนางงามเหมือนกันนะ
สวัสดีครับ อังเปาโอชิลิสครับ
อ๋อตบเลยตบมือหยุดก่อน
สวัสดีครับกับดันครับ
อ๋อครับ สวัสดีครับปอดครับ
สวัสดีครับอันครับ
ตบให้ทุกดอกครับ
สวัสดีครับโอมดิวากรครับ
หมดยังครับทีมคุณ
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
โอเคตาผมแล้วนะ ทีมผมบ้างครับ
ต้องดังต้องดังอ่ะ
ผมซิงฮาริสนะครับ จากทีม LightingCheetah ครับ เชิญน้องๆเลยครับ
Lightning หรือ Lighting นะ
Lighting หรือ
Lighting
Lightning บ้าง
Lightning ป่ะ
เอ้ยขอ take สองได้ไหมครับ
ชื่อทีมมึงก็ผิดแล้วอ่ะ
LightingCheetah ไง เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ จูนะคะ
คุณเอ้ย
สวัสดีค่ะ เอแคร์ค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะเชลซีค่ะ
ช่วยหน่อยดิ
สวัสดีค่ะป่านทิตาค่ะ สวัสดีค่ะเจมี่ค่ะ
สวัสดีครับซีครับ
เริ่มเลย ความพร้อมของแต่ละทีมเป็นยังไงบ้าง
ให้ทีมคุณก่อนก็ได้
ให้เขาก่อนแล้วกันไม่ผมแนะนำตัวก่อนไปแล้ว
ก็เอาง่ายๆก็คือพร้อมขนาดไหนก็ดูสมาชิกลูกทีมก่อน
ยังกล้านะ
ไม่เพราะว่าที่เหลือที่ไม่มาไม่ใช่อะไรเขาพร้อมแล้วไงครับ อันนี้ที่อยู่ตรงเนี้ยคือ
คือไม่พร้อม
ใช่อะไรอ่ะ
ไม่คุณบอกไม่มาคือพร้อม
ไม่มาคือพร้อมไงแต่อันนี้คือเอามาแบบว่าเอามาประชันกับคุณเฉยๆให้เกียรติก็คือผมต้องบอกก่อนว่าฝั่งคุณไม่ต้องตื่นเต้นมาก ไม่ต้องขนมาเยอะขนาดนี้ เพราะกลัว
เดี๋ยวไม่ซิงดูตื่นเต้นอยู่ซิงดูตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นสิครับ ผู้ชายมีอยู่2 คน อันนี้ใช้แรงงานผู้หญิงชัด
ที่ไม่มามีใครบ้างที่เหลือที่รู้สึกว่า
เยอะเลยอะ
เยอะครับ
มีใครบ้างมีใครบ้าง
เยอะเลยอันนี้ก็งานหนักด้วยฮะ มีแน่ๆมีม่อนธนัชชัย มีใครอีกนะฮะ
ไอซี
พี่เฟย
พี่เฟยทีมผม
พี่เฟยเป็นฝั่งนู้น
พี่เฟยทีมผม
พี่เฟยเป็นฝั่งนู้น เราสนใจที่อยู่ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็จะมีน้องจูน มีเอแคร์ครับมีเชลซี มีน้องป่าน มีเจมมี่ แล้วก็มีซี แล้วก็อีกเยอะแยะครับทีมผม
ครับ
อย่างความพร้อมของทีมเราเป็นยังไงบ้างฟิตแค่ไหน
ก็เดี๋ยวให้ภาพเป็นสิ่งที่บอกแทนเลยกันเพราะเดี๋ยวเราจะซ้อมให้ทุกคนดูได้เลย
แล้วเรามีใครเป็นนักกีฬาในทีมนี้บ้างไหมครับ เอาไปผมเขาหน่อยยังไงซีลูก
ซีเปิดเลย
ครับก็ ไม่ได้วิ่งนานแล้วครับ
แต่ก็เคยวิ่ง
สบายใจยกทีมแล้วลูก
ผมเชื่อว่าผมวิ่งเร็วฮะ
แต่ต้องบอกว่าเขาเป็นนักกีฬามาก่อน
กีฬาอะไร
แน่นอน
หมักล้อ
แทงสนุกอะไรอ่ะ
หมักลุกหมักล้อ
เคยวิ่งอยู่ครับ
เคยแข่งอะไรมาตอน
วิ่งผลัดด้วย
เป็นวิ่งผลัดก็เข้าทาง
ประสบการณ์นะ
ก็เข้าทาง นอกจากซีแล้วยังมีเจมี่ด้วย ที่เป็นนักวิ่งกรีฑา
มาราธอน
มาราธอนอันนี้ก็อาจจะแบบให้เบาๆนะอุ้ยมาราธอนเลยเหรอ
แต่อันนี้
แค่จะบอกว่าปกติวิ่งไกลแต่ไม่ค่อยได้วิ่งเร็ว
แล้วที่ไม่ใช้กล้ามเนื้อคนละส่วนนะคุณรู้ไหมเนี่ย
ความทนทานไงคุณ
มัดแดงกับมัดขาวมันใช้คนละแบบกันนะมัดแดงคือความทนนะมัดขาวคือความเร็วนะอันนี้คุณไม่รู้ว่าสิเนี่ยไม่ศึกษาเลยหัวหน้าทีมเนี่ย
คุณกินเนื้อชาบูเยอะเกินไปป่ะครับเนี่ย
น้องอาสี่คนข้างหน้าเป็นยังไงบ้าง เห็นสมาชิกทีมเราเป็นยังไงบ้าง ดูเงียบไปเลย
โอ้โห
ฟิตหน่อยฟิตหน่อย เห็นสมาชิกทีมเราเป็นยังไงบ้าง
ผมอยากให้เห็นสายตาน้องเมื่อกี้ที่มองผมมาก
พี่คะ
มีความหวังสุด
ไม่ดูจากหน้าผมก็รู้แล้วว่าพร้อมมาก แต่หน้าผม
ๆผ่านไปลุยไป
แต่เนี้ยน่าจะช้าแล้วน้องเดี๋ยวน้องชื่ออะไรนะเดี๋ยว
เอแคเอแค
น้อง
เอแค
เอแคเนี่ย
เอแค
พลาดแล้ว
ทำไมอ่ะ
จังหวะวิ่งจะช้าแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็จะลมจะตีขนตาแล้ว มันจะหน่วง
มันต้านลมเหรอ
มันจะต้านแล้วไอ้จะพลาดแล้ว
ช่วยหนูมันเป็นเทคนิคมันเป็นเทคนิค
อ๋อ
ไม่แต่ต้องบอกว่าทีมคุณก็แย่เหมือนกันนะ
ทำไม
หัวหน้าทีมหนักปาก
เอาแล้ว
อ๋อจากปาก
เดี๋ยวผม
ต้องเอาออกก่อนนะเอาออกก่อนเอาออกก่อน
น้องอยู่
อย่างน้องผู้หญิงใครเป็นไม้ไหนวิ่งผ่านนะมาตอบ
อันนี้ผมว่าพูดตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวพูดตรงนี้เดี๋ยวเขาจะรู้แผนการเราเหงื่อตกเข็ดแทบไม่ทันเลยเมื่อกี้
ดูหน้าน้องด้วย ไม้ไหนอย่างเงี้ยเหรอ
ความจริงจังก็มีส่วนหนึ่งแต่ว่าความบันเทิงแล้วก็แทรกเข้ามาได้ครับ
เอาเดี๋ยวดูก่อนว่าใครวิ่งเร็วระดับไหนเดี๋ยวไปจัดกันอีกที
ใช่
ฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้น
ครับ
ยังไงบ้าง
ทำไมวันนี้เราขนมาเยอะกว่าฝั่งนี้
กลัวไงครับ
ขนมากบเลยดีกว่า คืออันนี้ความสามัคคีกีฬานี่เป็นสิ่งสำคัญนะการมาพร้อมเพรียงมาเยอะกว่านี้เห็นถึงความสำคัญของแบบความสามัคคีของทีมเราแล้วอะเรามาครบเรามาเต็มกว่าแล้วอะอันนี้คือชนะไปหนึ่งแล้วนะ
เอ้ยอันนี้คุณ blame พวกผมอยู่นะเนี่ย
ไม่ได้ blame อันนี้คุณอย่าคิดเองผมไม่รู้ว่าคุณจะมาน้อยด้วยซ้ำแต่ผมอะมาเยอะไว้ก่อนเพราะว่าพวกผมสามัคคีกันเป็นพลังอยู่แล้วไง
เราไปเป็นแพ็ค
เพราะว่าไม้ผลัดเนี่ยพี่ฟอยมันต้องส่งมันต้องซื้อใจกันนะใจมันสำคัญนะ
ใช่ครับ
คือวิ่งเนี่ย ยังไงใจก็สำคัญไม่ถึงเส้นชัยก็ ICU ที่ผมได้มี2อย่าง
ส่วนมากจะเป็น
ICU และรองเท้า ทีมผมเขาเรียกว่าใหม่เก็บทุกคู่
คือเพิ่งซื้อมาเลย
คนจะคิดว่าเฮ้ยไม่ได้วิ่งป่ะซื้อใหม่คู่เก่าวิ่งจนขาด ให้น้องต้องไปซื้อคู่ใหม่เอาภาพหน่อยอย่าไปเห็นว่าคู่เก่าขาดเดี๋ยวเขากลัว
เก่งเหมือนกันนะ
นี่ไม่ได้ตีนเปล่าเลยนะ นี่ผมเพิ่งซื้อรองเท้าเมื่อวานนะมันไม่หลังๆวิ่งตีนเปล่าแล้วมันเปิดหมดแล้วรองเท้าอ่ะ
ทีมผมสู้ทีมผมไม่ได้ผมวิ่งเป็นมือด้วยใช้มือด้วย
คือมึงจะเก่งให้ได้
อย่าไปพูดไปเยอะ
อ่ะไปกันเริ่มจากน้องผู้หญิงข้างหน้าก่อนอ่ะเป็นยังไงบ้างการฝึกซ้อมของเราสกิดกันแล้ว
อันนี้ที่โยนเพราะว่าผมเหมือนสัมภาษณ์ผมไม่ได้เลย
ได้กรมการพละไงฝั่งนี้อ่ะมือใหม่เป็นยังไงบ้างกับการวิ่งผลัด
เอมมี่ว่าไง
ยังไม่ได้เริ่มซ้อมเลยค่ะ
โอ้มีความสบายใจแล้วยังไม่ได้
นี่เขาเรียกว่าเป็นคนจริงใจไอคนที่พูดมาก่อนหน้านั้น
ถ้าให้เลือกไม้หนูอยู่อยากอยู่ไม้ไหน
ขอเป็นไม้หนึ่งแล้วกัน
นี่
ไม้กวาดนี่ฮะ
ไม้หลังๆมันกดดันก่อน
เฮ้ยแต่ไม้หนึ่งก็สำคัญนะจริงๆอ่ะเปิดสำคัญ
ตัวเปิด
ไหนใครฝั่งไหน
มีนักกีฬาไหมฝั่ง
พี่ฟอสไงพี่ฟอสอ่ะ
ยังไงพี่ฟอส
พี่ฟอสไป
ครับผมส่วนใหญ่ก็เป็นนักกีฬาครับนักวิ่งครับ วิ่งราวครับ
เตรียมมาจากบ้านแล้วเห็นเล่นตั้งแต่ตอนแต่งหน้าเลยไม่คิดว่าจะลงมาเล่นด้วย
ไม่ได้เล่นดีเดียวนะซ้อมบ่อยเลยนะ
มีไหมมีใครเป็นนักกีฬาอีกไหมคะฝั่งโน้น
อังเปาอ่ะอังเปา
ผมเหรอ
เดี๋ยว
เปาบอกพี่เอง
เอาเป็นนักกีฬาอะไร
อันก็นักกีฬานะอ่างเปาด้วย
ผมเคยวิ่งอยู่ตอนมัธยมครับผม
บอกเขาไปน้องเราวิ่งอะไร
อยากจะบอกว่าทุกวันนี้ผมตื่นตี 5ทุกวัน
เฮ้ย
ไปวิ่งเหรอ
ไปวิ่งเหรอ
ตีเทนนิส
นี่แหละครับคือที่มาของคำว่าปริมาณ แต่ไม่มีคุณภาพ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณดูถูกนะ
เออถูกไหมล่ะ
มิวโมเข้าไปเรายังไงเอาให้หา
มีเป็นไงบ้างมีความถนัดตรงไหนเนี่ย
เป็นคนที่วิ่งบ่อยมาก
นี่จริงนะ
ถ้าเราพูดเราเป็นตัวแทนทีมเรา
อ่ะมิวมิวเธอมามิว
วิ่งยังไงวิ่งยังไงของเรา
วิ่งไงครับ
ปกติหนูก็จะวิ่งแบบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนบอกว่าให้หนูไปเดินให้ได้ก่อนเพราะว่า แค่เดินหนูก็สะดุดแล้วแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีทีมเวิร์ก
นี่คือข้อดี
ดูปริมาณดูปริมาณจริงๆทีมนี้เขามีทิพนารีนะเห็นว่าพี่ชายเขาเป็นทีมชาติปะเป็นนักกีฬาเหมือนกัน
ถูกต้อง
แต่เราไม่ได้กลัวเพราะว่าของเรา
จริง ไม่เกี่ยวนะทีมชาติพี่ชายไม่ได้เกี่ยวกับตัวเขา
พี่ก็สนพี่อะ
เออ
อะไรนะ
คุณก็ทีมชาตินี่
คุณจะไปชมทีมฝั่งตรงข้ามทำไม เราต้องชมทีม
เขาเลยมันต้องมีเชื้ออยู่แล้ว
ไม่บอกไงว่าต่อพี่เป็นนักกีฬาแต่เราก็ไม่กลัวเพราะเราสามัคคีอยู่แล้ว ดูปริมาณดูปริมาณ
อย่างเรานี่เรากังวลวิ่งหรือกังวลเดินกว่าเรา
หนูก็ลองเดิน ไม่แต่วิ่งหนูก็ไม่เป็นไรค่ะรองเท้านี่หนูใส่แบบไม่ได้วิ่งมา เพราะว่าจริงๆแล้วการวิ่งใส่รองเท้าอะไรก็ได้อันนี้พูดไปเรื่อย
ขัดกับมากมากนะบอกว่ารองเท้าต้องมาอันดับหนึ่งให้มิวเลือกมิวอยากเป็นไม้ไหน
หนูไม่กล้าเลือกเลยอะ
สุดท้ายเลยมั่นใจสุดท้าย
ใช่ตอนแรกคิดว่าไม้สุดท้ายเหมือนกันค่ะ
รับปิดรับปิด
ใช่รับปิด
จะพาเข้าเส้นชัยว่างั้น
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถึงหรือเปล่า
ถึง
ไม่ต้องถึงต้องถึง
ทีมผมจะถ่อมตัวอย่างเงี้ยนะครับเป็นเรื่องปกติ
คือหน้ามิวดูกังวลมากเลยนะ
เล่นจริง method acting ครับ
อ๋อ acting อ๋อการแสดง
ไม่กลัวแบบว่าถ้าพูดจริงจังเดี๋ยวทีมเขากดดัน
กลัวแค่นี้ก็มาเยอะกว่าแล้วไง
สิ่งกดดัน
ดูซิงทำหน้าดิไม่ไหวซิงอย่าร้อง
เราพอกันแค่ดีไหมครับ
ฝากข้างหลังผู้ชายเป็นยังไงบ้างเตรียมความพร้อมขนาดไหนในการวิ่งพี่ฟอสก่อนเลยเรา
ครับ
วิ่งยังไงบ้างมีเทคนิคยังไงบ้าง
ยังไงเดี๋ยวมา
ไม่แต่ฟอนเขาวิ่งทุกวันบ้าเห็นเขาวิ่งบนลู่อะ
ใช่ครับปกติก็วิ่งบ้างวิ่งบ้าง
อาชีพผมบอกเคล็ดลับที่ผมเลยไหมจริงๆตัวเต็งเลยนะไม่ได้มาวันนี้คือพี่เฟย
ใช่
เมื่อกี้โทรคุยเขาแล้วเขาฝากสารมาบอกว่าคือตอนแรกเขาจะมาแต่พอบอกมีสามสื่อเขาบอกไอพี่มาไม่ได้ว่ะเพราะว่าถ้าอยากดูพี่วิ่งจริงอ่ะไปดูในอินสตาแกรมเพราะพี่วิ่งตลอดคือพี่จะมาให้ภาพง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้ต้องไปติดตามพี่อะไรอย่างเงี้ยจริงพี่เฟยก็วิ่งทุกเช้าเราดูพี่เฟยได้เลยอันนี้ตัวเต็งจริง
นี่ทีมข้างๆเก่งแล้วนะเจอพี่เฟย
เฮ้ยพี่เฟยน่ากลัวจริง
เดี๋ยวผมส่งคิงคองมอนไปสู้ครับ น่าจะพอวัดบานได้
แบ่งหน้าที่ยังไงบ้างทีมผู้ชายฝั่งเราอ่ะ
มีการ
ใครอยู่ไม้ไหนหรือว่าอยากอยู่ไม้ไหนกัน
ก็ใช้หลักสากลครับ
ใช่ครับ
โอไหนออก
สุ่มจับสุ่มจับ
เพราะว่าของเราเนี่ยมันคุณภาพทุกคน
ใช่ครับ
ฉะนั้นใครอยู่ตำแหน่งไหนไม่สำคัญ
ใช่ครับ
เราวิ่งความเร็วเท่ากันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มันอยู่ที่ว่าแต่เพราะว่าผมน่าจะเอาไม้ ไม้เบื่อไม้เมานะไม่ได้อยากวิ่ง อันนี้ตลกเอาตลกไปก่อนแต่อยากวิ่งไม้แรก พอวิ่งไม้แรกเสร็จผมจะกลับไปเซ็ตผมได้ต่อแล้วผมก็จะมาวิ่งต่ออีกไม้หนึ่งได้ ครับ
มีเวลา
เป็นคนไทยแท้เหมือนกัน
มีเวลาเป็นเซ็ตผมอยู่นะ
เอออ่ะโอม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 อยากอยู่ไม้ไหน
ครับผม
อยากอยู่ไม้ไหน
ผมว่าผมอยู่ไม้ไหนก็ได้ครับเอาพูดจริง
เขาอยู่ของคนข้างๆอะเนาะ
ๆไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เมื่อกี้มายิ้มแล้วนะ
อันนี้ที่จะ
ไม่ไม้เบื่อไม้เมา
เออ
นี่แหละ
skill การวิ่งของเรา
คือผมบอกก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้มีความสามารถทางด้านกีฬามาก เพราะว่าเป็นสติปัญญาหมดไง
เอา
เขาบอกเขาใช้สมอง
ไปทางไหนก็โดนไปหมดเลย
โอมพูดอย่างนี้จริงเหรอเขาสะกิดกัน
โอ้โหเลือกไม่ถูกเลยใครจะก่อนดี
ไม่แต่ว่า <laughs> เราเล่นเราเล่น แต่ว่าผมเป็นคนที่แบบ cardio ทุกวันอยู่แล้วอาจจะไม่ได้แบบ อาจจะไม่ได้วิ่งเร็วมากแต่ผมอึดแน่นอนให้พูดเรื่องอึด
ผมอืดแน่นอนอะ
ไม่
อืดหรืออืดเอาดีๆ
อึด
อ๋ออืด
อึดอึดอึด
เพราะว่าแบบวิ่งเวลาแบบสมมติผมเดินความชัน10ใช่ป่ะ
อ่า
1 ชั่วโมง
ครับผม
เออทุกวันก็น่าจะพอไหวอยู่ อาจจะไม่แฮก
อ่า
ก็คือปอดแข็งแรง
ๆปอดแข็งแรงครับผม
อ่ะพี่ฟอยกังวลกับทีมนี้คนไหนบ้างตัวเก่งของทีมนี้
หืมตายแล้ว
อุ้ยแป๊บนึงเราดูเหมือนมองไปตรงไหน
คุณไม่เห็นคนที่อยู่ตรงหน้า คุณมอง
เห็นซิงไหมเห็นซิงไหม
คุณมองข้ามไปได้ไง
กูมองใกล้สุดเลยอะ
แล้วเห็นไหม
มึงเหมือนอะไรรู้ปะ
เห็นเหมือนอะไร
คนนอนน้อยอ่ะ มึงเหมือนตอนเนี้ย
กูพร้อมนอนแล้วกันตอนนี้อ้าวผมก็ฟิตเอาจริงๆแล้ว
กังวลใครกังวลใคร
ฟิต
คนที่ไม่มาแกพี่ฟอยกังวลใคร
โอ้ผมว่าทีมนู้นเขาก็นักกีฬาเยอะอย่างน้องซีอย่างเงี้ยเออก็ซี
อืม
เอาซีไม่มา
ใช่มีซี
เออซีอีกนี่หว่า
ใช่ น่ากลัวอยู่น่ากลัวอยู่ แต่ว่าอย่างที่บอกทีมดำของเราแน่นแฟนครับ ไม้ไหนก็ได้เนาะมาร์ค
ได้จริงๆมันความสามัคคีพี่
เออมันเท่าๆกันหมดอะทีมดำอะ
เอ้ยฝั่งเรามีอะไรจะพูดกับเขาบ้างไหม
เออเออเออตอนนี้
ฝั่งเราเงียบเลย
รอดูไหมล่ะ
รอดูอย่างเดียว
เรามีกำลังใจหรือมีบูมทีมกันมาฝั่งเราเฮ้ยสู้
โอ้โห
มีไหมมีไหมยังไง
มันจะแสดงความอ่อนแอให้เขาเห็นเลยทันทีนะครับ
ไม่เราก็ทำให้เขาดูอ่ะตอนเนี้ย
อ๋อ
แต่เรามานะ
บูมบูม
ตรงนี้เลยเหรอ
เอาตรงนี้เลย
เออมันต้องข่มขวัญไงแม้เราจะมาแค่นี้
อ่ะให้สอง
กลัวว่ามันจะข่มขวัญตัวเอง
ให้สองทีมคิดคำบูม
เออบูมแบบว่า
ตอนนี้ให้เวลาคิดเลย
สู้เว้ย
อ่ะมาคิดเลยกันมาเลยลูกมาแป๊บนึงลูกช่วยกัน
เราเลย
เราจะแสดงสีหน้ากังวลว่าเรา
เป็นหนู
เราต้อง
เราเอาสดๆกันอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่มันต้องมีความพร้อม
เรียกว่าวัดไหวพริบที่ดี อย่างเงียบดิช่วยกันด้วย อ่ะยังไงดี ชื่อทีมไหมล่ะชื่อทีม แต่ว่า
เสียงดังเข้าไว้เราต้องชนะ
ถึงเราคนจะน้อย
อืม
ใช่
แต่เราจะมีพลังครับ เราจะก้าวไปด้วยกันครับอ่ะ Lightning Cheetah นะ
แล้วทำยังไง
ฮะ
แล้วทำยังไง
Lightning Cheetah Lightning Cheetah
นี่ขนาด accent อะ
Shadow Eagle ผมก็พอได้อยู่อ่ะ
สามรอบสามรอบสามรอบ Lightning Cheetah Lightning Cheetah Lightning Cheetah
Cheetah
ทำไมเราไม่ให้เจมี่เป็นหัวหน้าทีม เลยทันนะฮะเอานะเอานะเอานะมา
ตะโกนดิ
หนึ่งสองสาม Lightning Cheetah Lightning Cheetah Lightning Cheetah
คือผมเนี่ย
สำเนียงดีมาก
ปล่อยให้เขาไปเราอนุรักษ์ความเป็นไทย
เออ
Eagle เนี่ยคือนกอินทรี
อ่า
อินทรีสีดำอินทรีสีดำโอเคปะ
ได้เลย
โอเคปะ
ได้เลยได้เลยค่ะ
ลองดูลองดูได้
ได้
สามครั้งนะ
โอเค
หนึ่งสองสาม
อินทรีสีดำอินทรีสีดำอินทรีสีดำ
ไม่อยากอยู่ข้างหน้าเราเมื่อกี้อยากไปอยู่ที่เดิม
สุดท้ายค่ะฝากให้แฟนๆเชียร์แต่ละทีมหน่อย
แล้วก็ย้ำด้วยว่ากีฬามีวันไหนแล้วมาเชียร์ยังไงบ้าง
ได้ครับ
งานมีวันที่เท่าไหร่จำได้ใช่ไหม
21
21ธันวาคม
เออ
เออยังไงอ่ะมา
ให้มาฝากก่อนเลย
ครับฝากเชียร์ทีม Shadow Eagle ด้วยนะครับ ทุกกีฬาเลยไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอลหรือว่าบาสเกตบอลนะครับผมแต่ว่าถ้าจะให้ดีมาเชียร์กีฬาดีกว่าครับ เพราะว่าสนุกสุดผมคิดว่านะ แล้วก็ตัวตึงเนี่ยจะอยู่ในกีฬาซะส่วนใหญ่ ครับผมและคิดว่าถ้าอยากอยู่ฝั่งชนะเข้ามา Shadow Eagle ครับ
เอาจริงๆผมอยากให้มองเป็นภาพรวมดีกว่า ให้กำลังใจทุกคนเป็นสิ่งที่ดี เราจะไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกัน คือถ้าเกิดเขาจะแบบว่า มาเพื่อข่มเหงคนอื่นผมทำไม่เป็น ผมอยากให้ทุกคนให้กำลังใจพวกเราทั้งคนทุกคน
ก็ผม
เพราะว่า
ก็ผมโดนเขาบีบมา ให้มันสู้กันหน่อย
เพราะว่าจริงงานนี้GMMTV ก็ขนนักแสดงมาเกือบ100ชีวิต
ครับ
แล้วก็มีหลายกีฬาอย่างที่มาร์คบอกก็อยากให้ทุกคนแบบว่าช่วยให้กำลังใจกัน
ถูกต้องครับ
มีเปิดขายบัตรด้วย
ใช่ครับ สามารถซื้อบัตรนะครับ ตอนนี้บัตรยังไม่หมดแต่ว่า
ใกล้แล้ว
ใกล้หมด
ใกล้แล้ว
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับวันที่
ครับ
21 ธันวาคม ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ
แล้วถ้าเกิดใครไม่สะดวกมาก็ยัง
stream อะไร stream
สตรีมมิ่ง
เอ้ย
สตรีมมิ่ง
เฮ้
อ่ะถูกแล้ว
ครับผม
เอาแค่นี้เราก็เอาแล้วก็ยังมี live streaming ด้วย
ครับผม
ก็ฝากติดตามด้วยครับ
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
อ่ะเรียนแถว insert ลูกเรียงสวยๆเรียงสวยๆ
เดี๋ยวอันนี้เสร็จปุ๊บ อันนี้ insert ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะมีถ่ายภาพนิ่ง รวมถ่ายภาพนิ่งแยกทีมให้นะคะ